สวัสดีครับผมพี่น้อง ผ้า โกนแม่งกี่สูตร แม่งกี่สูตรว่ามันต่อยเป็นบ่ ผมว่ามันต่อยบ่เป็นเด้ แม่งอันนี้มัน แม่หลาย ผมเห็นบ้านมันอยู่นี่ครับ กันไปก่อนใส่อันนี้กันไปยามันต่อย ตาตูบตาโปย น้ำโพ่นครับ มันจะอยู่มักอยู่ตามโพ่น มันยินเสียงมันห้องอืออืออยู่ เนี่ยผมเห็นบ้านมันแล้ว เจอบ้านเขาแล้ว เนี่ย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 มันจะเป็นแบบเนี้ย มันต่อยเป็นบ่เป็นส่องส่องโอ้นี่บ้านนังนึง เนี่ยนึง โอ้แสดงว่าสิหลายอยู่เด้นี่ สองหู อยู่ตามโพ่นมักอยู่น้ำโพ่น โพ่นหนาฝนดอกครับผมมันบ่อนั่นดอก โพ่นโพ่นหนาฝน มันบ่แกนแห้งดอก โคนทางใด โคนทางปุ่นก่อน ถ้าติดตามชมครับ กันยุ่งกันยุ่ง ไม่ไหวไม่ไหวยุงเยอะ ตามหู มันอยู่บักเลิกนึง เห็นแม่มัน แม่หลายอยู่ครับ มันอยู่บักเลิก ผมเฮ็ดหูเสียเหรอ หูเสียแล้วหูหนึ่งแล้ว เนี่ยทางนี้ แต่ว่าคิดว่ามันมันน่าสิไปทางเดียวกัน เป็นทางเดียวกันนะมันหลายหูซื่อครับ โพ่นแกนแกน อ่า ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเจอ โอ้อยู่เลิกครับ บอกยางเลิกเลย นี่ขี่มัน ขี่มัน หอมหอม ผมเห็นห้างมันแล้ว อยู่เลิกคนครับทางมัน ทางมันลงไปก่อน ทางมันลงมานี่ โอ้ มันก็ยีเลิกคักดิ หลายหูเลยครับมันมาทะลุกันนะครับคนนี้หูหนึ่ง โอ้ยเลิกแห้งเลิกแห้ง ตานออกอีกก็ ตานออกอีกก่อนครับ เอาออกอีกออกอีก เนี่ย ผมโกนขึ้นมา โอ้น้ำหวานอยู่นี่ โอ้ หวานหวาน นี่ ห่วงน้ำหวานมันครับผมนี่ นั่นมันมีมันเป็นก้อนนั่นสินะครับผมแต่ว่า มีดินเนี่ย เป็นก้อนแต่ว่าเป็นน้ำหวานหวานข้างในครับผมนี่ผมมาหั่งมันกระคักเนี่ย ต้องเป็นรังมันแน่ๆ แต่ว่าปอใหญ่ปานใดตัวนี้ โอ้หวานหวานหวาน ห้างมันนะครับนี่ มันเป็นยวงเป็นยวงแบบนี้ จึงค่อยแกะ หาแนวมาใส่ก่อนครับ เลือกคักขนาด โอ้ยังบ้านหอดเลยครับ นี่หลายหู นี่หูหนึ่ง อันนี้ขี่มันครับผม นี่ พอเดียวนี่ไก่จะพอห้างมันแนวนี่ นี่มันอยู่หมองนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว กดลงมา เลิกเติบแล้วครับ ผมว่าผมเห็นหั่งมันแล้ว มันเป็นหวานหวานเปรี้ยวๆจังเลยหรอกครับ เด้อ เนี่ย ห้างมันครับนี่ นี่มีน้ำหวานอยู่ โอ้น้ำหวานน้ำหวาน น้ำหวานบางไรเลย โอ้ยย่อยปกปก ย่วงน้ำหวานย่วงน้ำหวาน โอ้ยดิน ที่จะมีดิน พอแล้วพอแล้วห้างมัน มันจะเป็น มันจะเป็นขี่แบบนี้อัดไปก่อนครับผม นี่ คันพ่อขี่แบบนี้แสดงว่าจะใกล้จะหอดห้างเพิ่นแล้ว ได้ยินแต่คนว่าครับผมพี่น้องว่ามัน มันเป็นขึ้นน้ำผึ้งนี่ โอ้โหลงไปผู้ดีคน เลิกแห้ง นี่หนึ่งไปถึง น้ำหวาน โอ้คือเลือกคักแท้ ข้าพเจ้าก็ยอมแพ้อู้ยแดงยังคือง น้ำลงไปเลิกเติบ ผมชิมมึงแล้ว มันบ่แสบ มันออกเปรี้ยวๆจังเลยดอก ออกเปรี้ยวๆห่อนห้างเลยครับ ลงไปบักเลิกเลยดินเจนๆแต่ว่าน้ำหวานบ่แสบ ได้เศร้า มันบ่แสบแต่มันปนกับขี้ดินนำ มันเป็นยวงเป็นยวงอยู่ ขี้สูตร ผู้เฒ่าเขาว่าขี้สูตรขี้สูตร โอ้ยห่อนคักขนาด มันเป็นยวงครับผมแบบนี้ น้ำย่อยปกๆ กินแล้วซี่มึงแล้ว เปรี้ยวเสย สมแห้งครับ ล้างน้ำเบิ้งครับ เนี่ย มันมีขี้ดิน พอสวยงามคือผึ่งเลยครับผม เห็นเขาว่ามันกินเป็นผมไปลองลองโกนเบิง โกนมันอยู่เลือกจุดเออครับผมพี่น้อง เนี่ยมันมีแกมดินอยู่สิครับผม แกมขี้ดินอยู่ ดินโพ่น โอ้ เปรี้ยวเปรี้ยวเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวครับล้างน้ำมันก็ มีมองกินบ่ มันต่อยบ่เป็นหรอกครับบ่มีผู้ใดมาต่อยเลยผมใส่หมวกกันไปอย่างดี บ่มีตัวไหนมาเลยมันย่านคนพุ่นน่ะ ล้างออกก่อนครับผมมันสิออก เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆส้มๆจังไดดอกโอ้ ผมก็ว่ามันจะขึ้นน้ำเพิง ล้างออกดีๆก่อนครับ ข้างในนี่มันหัวน้ำทั้งนั้นเลย เนี่ย มันหลายอยู่เลยครับ ผมโกนลงไปจนหอนห้างมันล่ะ ผมได้ซีมเบิงมันออกเปรี้ยวๆผมเลย <laughs> บ่เอาเลย ผมเอาขึ้นมาซ้ำ นึกว่าสิหวานเจี๊ยบ <laughs> บ่หวานสับ มันเอาน้ำหวานอีหยังมามันจังเปรี้ยวๆ ไปตอมต้นขามมาบ่ อืม กินซะ เดี๋ยวผมจะชิมเบิ่ง ชิมดูสิ มันเป็น มันหวาน หวานอมเปรี้ยว แต่ที่มีเปรี้ยวนำ <laughs> พี่น้ำหวานแท้หรือพี่ กินเลย กินเลยกินเลยกินเลย มันอยู่ทางในนี่ครับมันอันดำๆห่อไว้นี่ หวานอยู่ได้หรอ อืมหวานหวานหวาน หวานอยู่ ที่ว่าเขาว่ามันเป็นกี่สูตรกี่สูตรครับ เอา เอาน้ำหวานออกแบบปั่น นี่ไปติดธนูวาว นี่เกินกี่สูตร เตาแค้น นี่ครับผมติดเตาแค้น นี่ละ สมัยก่อน เนี่ย เนี่ยติดเตาแค้นสมัยก่อนนี่ครับผม ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาว่าเพิ่นพาเฮ็ด หาก้นกี่สูตรไปติดเตาแค้น ก็นี่แหละครับ แต่ว่าทุกวันนี้บ่ตรงแล้ว จังว่าขี้สูตรมันยัง นี่นี่เขาเอาไอ้ก้อน ภาษาสาง ภาษาสางแอร์เขาว่าก้อนขี้หมาเป็นก้อนดำๆครับผมไปอุดน้ำแอร์นะครับผม แอร์ แอร์รถ แอร์รถยนต์เด้อครับผมเพิ่นก้อนขี้หมาก้อนดำๆคือยางมะตอยเนี่ยครับผมเขาใส่ตัวนั้นแทนนะครับเดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่ขี้สูตรแล้ว เหนียว เหนียวทนดีซ้ำ โอ้หวานหวาน โอ้เปรี้ยวหวานเปรี้ยว โอ้ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว คนเอาขี้สูตรซื้อนี่ มันก็บ่หวานแห้งหรอกครับ คนกวนเอาขี้สูตรซื้อ เนี่ยขนาดผมเอามาหน่อยๆ ก่อนนี้ไงทำ ขี้สูตรได้ครับเหนียวเหนียวนี่ ถ้าไปติดเตาแค้นนะครับ โอ้ย ติดเตาแค้น อย่างดีเลย บ่หวานหรอกครับผมออกเปรี้ยว ออกเปรี้ยวหลายกว่า ไม่หวานเลย ขี้สูตรครับผมขี้สูตร โอเคครับ